หนาวเย็นในยังได้ดอกขึ้นพ่อมือไปหาปลาบ้านพ่อน้อยแล้วบรรยากาศแบบนี้ล่ะหังบ่มีแสงแดดพร้อมเด้จีหอมจีบักเขียจีกระเทียมโอ้ยเลยบ่ได้กิน
ใส่ปลาคอบ้าง ดูเฮา
ฮ้อนอยู่เด้อเฒ่าค่อยเป่าเอา
เขามันจังแซ่บ
แม่น
นั่นเด้อันโรคอัน <laughs> มันกระเพาะเด้
สวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีพี่น้องบ้านเฮา บรรยากาศก็ยังหนังคงเหงาอยู่คือเก่าอยู่แม่นไผได้หิวหยังบ่ลุงนุ่งนางมาบัดนี้
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า ลุงหวด ลุงลั่นทางชัยภูมิพุ่นละเพิ่นเอาหน่อไม้มาฝาก
พอดีตัวเห็นแนวใส่ง่ายพอดี
แม่น
ลมเย็นจ่อยๆเนาะ
เอาเบิ่งลุงรุ่น
หนาวบ่เลิกบ่แล้ว
หน่อไม้เพิ่นงามงาม นี่ เฮาสิแกงหน่อไม้จ้ะ
แกงหน่อไม้ใส่ผักขามีผักขาบ่ล่ะ
ทุบๆมะขาก็อยู่นี่เด้
บ่มันเป็นยอดบ่ซั่นเด้
<laughs> ก็ว่าสิมียอดบ่
เออ เอา
มา
โอ้ยคือนางเว้าผู้เดียวอ้อมๆอยู่บัดนี้ ได้ผักหยังแหน่แล้ว
ได้ย่างแล้วทั้งดอกบักเอือ สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า อัน ผักก็หางงามอัน แนวอันใดน้ำก็ห่างพี่น้องพูน่ะน้ำอยู่เลิกๆจังได๋ไปหิวเอา
พ่อบอกให้ไปซื้ออยู่แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นต้มเสาร์อาทิตย์เขาร้านทางร้านเขาจะปิด ผักนี่บ่เป็นผักคั้นส้มติผักอิหยังนี่
ผักกาดอันเขียวปีคั้นส้มก็ได้ ได้สุอย่าง งามคัก เครื่องสูบน้ำก็ห่างพี่น้อง
แตงหุ่นไม้แตงหุ่นไม้ก็นั่นแหล้วตัวนี้ แตงหุ่นไม้ก็เริ่มเป็นหน่วยตัวนี้
ใกล้ได้กินแล้ว ใกล้ได้กินแล้ว
เก็บผักอันนี้ไปแต่กินกับป่นน้ำแน่นี่แม่น้องไผว่าสิป่นปลาอยู่
อันนี้ติผักกาดหินเนี่ย
แม่น แม่นผักกาดหินนี่
มันขึ้นงาม
ผักอีตูแหน่ผักกาดหินแหน่ล่ะ
อันนี้
เก็บเอา พอได้กินกับป่น
กำลังงาม
เก็บไปเคี่ยวไปกินกับป่น
เขียน้ำพี่น้อง เขียก็งามหลาย
เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าช่วงปีใหม่นี่ก็ ขับรถ เมาอย่าขับเพิ่นว่า ตั้งสติก่อนสตาร์ทผู้ใหญ่บ้าน
อย่าสาน
เพิ่นว่า
เมาอันนั้นบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นถูกปรับ
เพราะว่าช่วงนี้มันติวเข้มอยู่ช่วงเทศกาลหน้าปีใหม่นี่ ผู้ที่ขึ้นมาก็อย่าเฝ้าเมามาเด้อพี่น้องเอ้ยหาเที่ยตำรวจเพิ่นให้เป่าเสียเงิน
เสียเงินสิอัน 5,000 พี่น้องโอ้ย
ขั้นต่ำก็ 5,000 แล้ว
เทิงจำเทิงปรับพร้อมเด้
แม่น
ลางคน
ก็อยู่กับ
บ่เป็นตานั่นเด้
ไอ้ โพด
ว่าสิหาเงินได้
ส่วนซุแนวแล้ว
แต่ละบาทแต่ละสตางค์
ก็ระมัดระวังขึ้นมาบ้านก็เฮ็ดให้ปลอดภัย
ฮอดบ้านเกินยังกิน
แม่น
<laughs> เหล้าพี่น้อง
สิกินปานใดทั้งกินทั้งอาบก็ได้ตัวเพิ่นว่า
บ่ แม่นมานั่งกินอยู่บ้านเฮาเพีย
เวลาขับรถมาก็
อย่าเพิ่มกิน ยามขับ
ระวังเอา
ฮอดบ้านเฮาจังกิน กินแล้วก็นอนอยู่บ้านนี่
เดี๋ยวปานใดวะติ
จังบ่ได้ถูกจับ
แม่น
จับก็สิว่าสิหาเงินได้ เดี๋ยวเป็นหมื่นพุ่นลางคนเพิ่นน่ะ เสีย
มันก็แล้วแต่อาการของคนคนนั้น
อาการหนักอาการน้อยติ
แม่น บางคนก็ นิดๆหน่อยๆก็โอเคอยู่4-5,000ก็ลงบ้านไปพุ่นเด้ 4-5,000
<laughs> โอ้ยสำหรับผู้อั่นหายากอยู่เด้พี่น้อง
ผู้บ่มีก็ลงบ้านไปพุ่นเด้
หายากอยู่ได้เงิน
ผู้หนึ่งขึ้นมาซื่อๆบัด
4,000 5,000สิว่าสิได้เนาะ
แม่นบัดที่ว่าแม่ส่งมาให้แหน่ก็สิเสียค่าปรับบ่ได้เด้
เออ <laughs> ถ้ามากินอยู่บ้าน มีตู้งามๆ
ด้วยความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่บ้านแหล้วพี่น้อง
<laughs> พยาบาลกำลังประกาศบอก
แม่น
<laughs> อยู่ได้กับปีนั้นละเล่า ใบกระเทียม ตำใส่บักฮุ่งก็แซ่บ
ใส่ป่นปลา
ป่นใส่ปลาก็แซ่บ
มันก็อยู่กับผู้มักเนาะบางคนก็สิมักใส่ต้นหอมบางคนก็สิมักใส่ใบกระเทียมนี่ล่ะ แต่มื้อนี้ ให้ใส่ใบกระเทียมลองเบิ่งโดนแล้วครับบ่ได้ใส่นี่ป่นปลาใส่ใบกระเทียม แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็มักใส่ก็หอมไปอีกแบบหนึ่ง
แทนกันได้หมดทั้งหอมทั้งกระเทียม
ไปบัดนี้เฮา
ละ ไปละ
ดังไฟให้อีพ่อฟิง
หนาวเลยเนาะ
หนาวคัก
โอ้ปวดโคโลเพื่องานอีหลีดิ
มื้อนี้หนาวคักก็
หนาวเย็นในยังดีดอกขึ้นพ่อมือไป หาปลาบ้านพ่อน้อยแล้วบรรยากาศแบบนี้แล้วหังบ่มีแสงแดดพร้อมเด้ นัด แล้วต้องได้ไปพี่น้องเลยบ้าความคักเลยได้ความหนาวความเย็น บรรยากาศบ้านเฮา เอาอุยุอุยุมาฮอดพี่แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
จังไดเป็นอันใดเนาะเครื่องบักพริก
สุอย่างสุแนว <laughs> ทั้งบักพริก
โอ้
ทั้งได้อันทั้งบักอือหน่อยมาแจงใส่หน่อไม้ เอาไปอีตู้ผัก ควบผักแล้วพี่น้องนี่ ละมั่งหนึ่ง
แม่น้องไผสิป่นปลาอันลุงรุ่นใส่เบ็ดได้โตหนึ่ง
งานนี่ล่ะพอได้ป่น
โอ้ยหนาวเถอะเนาะ
กับลวกผักกับผักสดไปซั่นแล้วเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ลวกกับผักกะหล่ำใส่ล่ะ
เอากะหล่ำไม่ยเผา
กะหล่ำคู่แม่นเอามา
โอ้
เบิ่งแน่พี่น้อง
บ่แม่นเอามา
เอามาแต่บ้านกุดปลาดุก
เพิ่นปลูกเองเด้เนี่ย
โอ้หัวเพิ่นสั่งปลูกเป็นแท้เหรอ
เป็นแต่ลวกหวานเนาะ
เพิ่นอันอยู่อัน
โอ้
เนี่ย
เฮาลวกกินกับป่น
สารคามของเฮานี่ล่ะ
แถวหยังก็เพิ่นอยู่กุดปลาดุกอยู่แถวอำเภอ ชื่นชม
ชื่นชม
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
เพิ่นปลูกเป็นงามซ้ำของเพิ่นนั่น
ผู้แม่น แม่น หลานชายทางกุดปลาดุกไปเป็นครูอยู่พุ่นล่ะพี่น้อง
จ้าสวัสดีจ้า
คือสิยกถวายแต่มีตู้
ถือถ้วยมาเปล่าไหล
ข้าวดำ
หนึ่งของก็สุกเดี๋ยวนี้เขาเบอรี่อันคุณนิโก้แหมวัยรุ่น
ข้าวไรเบอรี่
มีตู้อัน บ่ได้สมข้าวเหนียวเด้เอาแต่ล้วนๆ
สายตรงเลย
แม่นสายตรง
ฟังเสียงลูกสาววัยรุ่นบัดนี้ เป็นคือว่าปล่อยเพิ่นนั่นเพิ่นเอาจมอ่ะ เผลอว่าได้ไปหาหนู นั่นว่าไปเลยว่าต้องไปเลย หนูนี่มันครับ ขุดเนี่ยขอบสากับขุด หนาวไปได้ก็บ่ฟังเสียงบอกว่าไปอยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะมันหนาว นั่นนั่นจมให้พ่อให้แม่มันบ่แม่นแนว บ่ไปดอกมันหนาวอยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ เออ นั่นนั่นคัก ขึ้นปึ๊บเออนั่นนอนอยู่หั่นละบัดนี้ตากแดดอยู่หั่นละ ยังจมให้พ่อเสียอยู่เว้ย เอา
มันสิแกงหน่อไม้จ้ะ
เอา
มาแกงเปอะทุบๆเอา
เอานี่ละ แนวมันเสียบตัว
เดี๋ยว นี่ ทุบเอาเนาะ
โอ้พยาบาลนี่ติวเข้มเลยช่วงปีใหม่นี่พี่น้องเอ้ย
เตียเข็ม มันแล้วอยู่พยาบาล คักแล้วเล่า
เอาแม่น้องไอ้ทุบก่อนนี่ก็เฮ็ดเนาะนี่เนาะเฮ็ด
เฮ็ดแกงใส่จ้ะ มันหวานจักหน่อย
มันก็เจ้าก็สั่งเฮ็ดเป็นเนาะเฮ็ดนี่เนาะ
เพิ่นปลูกจังไดเนาะ
แม่น
กล้าได้คือเอาจังน้อยเฮาก็สิได้ปลูกคือเพิ่นอยู่ดอกคือ
โอ้มันต้องสิบ่ลงทุนบัก
สิเป็นบ่
จังปานหยังติ
แต่อิหยังก็เอามาปลูกเองได้หมดแล้วแหม
เหลือแต่เฮ็ดนี่ตัวติ
แม่นเหลือแต่เห็ดนี่ล่ะ
เฮ็ดปวกไก่น้อยกับเฮ็ดลิ้นเหียดนี่ตัวติ
เออ เห็ดอันพวกน้อยนี่ล่ะ
เอา กีหอมกีพริก กีบักเขือกีกระเทียม
ป่นปลา
ป่นปลา
ต้มไว้แล้ว
นี่ล่ะแนวแซ่บกินกับผัก
ป่นใส่บักเขือจ้ะ
สูตรเชียงคาน
เล่า สูตรเมียงเลย
<laughs> สูตรเชียงสูตรใส่เลย ลองเบิ่ง
ตำมัน หอมพริกแห้งจ้ะกับอันข้าวเบียร์ ใส่แกงหน่อไม้อะ
แกงเปรอะ
แกงเปรอะหน่อไม้ เท่านี้ก็พอละ
ก็ไปพักขามานำให้บินไม่ว่องหัน
ครบเครื่อง
ของเราโป่งหลายแท้
ขาดผักกัน
หลายอยู่
ขาบ่ได้
ของเรา
พี่น้อง
หน่อไม้นี่ก็ต้องใส่กับผักขา
แบบเรามีอีก
เจ้าว่า
มักแปบแปบแล้วแซ่บ
คุณแปบ
นะอย่านั่งประตูแล้วไป
ไอ้ตู้น้องอย่านั่งอยู่ทางพุ่น
น้องอยู่ว่าอย่านั่งก่อนพี่น้อง
ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งก็สิได้กินเร็วเนาะ แนวใส่ง่าย
น้องอย่านั่งตรง
บรรยากาศนี่บ้า
คนโค
หนาวเย็นจ่อยๆ
หนาว หนาวอีหลีพี่น้อง อย่านั่งกันคนๆทั้งนั้น อย่านั่ง้
เอ ยหนาวไหลก็ยองก็บ่ออกแล้วเนาะมันหนาว
ใช่จริงดิ่งอยู่
มันเย็นโพดมันเลยบ่อันดำให้บ่คนให้
หนาวไป
เรื่องยานั่งก็ดิคนอยู่หรอแต่ว่ามันคนก่อนมันหนาว เอานี่ซ้ำนี่ก็แซ่บคือเก่าแล้วล่ะเป็นยาคือเก่า
อันนี้ข้าวเบียร์ด้วยจ้ะ นี่ว่าข้าวเหนียว เสน้ำตำแล้ว ละลายข้าวเบียร์ลง น้ำยานาง น้ำใหม่ลงไป เดี๋ยวขอพักกัน ยืนหน่อยแล้วกันเนาะ พร้อมแล้วมันมาสุกยาก สุกนำกัน เห็ดจ้ะ
เฮ็ดมันนั่น
เห็ดเพิ่นปลูกเราปลูกบ่ได้อันนี้ <laughs> ปลูกบ่เป็นนำเพิ่น
บ่เป็นดอกเดี๋ยวเบิ่งแม่น เพราะว่ามันต้องพิถีพิถัน เทคโนโลยีเขาเจ้าสูง
โอ้ย มื้อนี้ปลูกเห็ดก็ได้กินพี่น้องเอาหอมแดงพริกแห้งกระเทียม
แต่ว่าเฮ็ดอันนั้นก็ป่นแซ่บๆเด้
ลงไป
เฮ็ดอันปวกไก่น้อยแม่นเฮ็ดปวกไก่น้อยเพิ่นนั่นน่ะ
คือเห็ดปวกน้อยติ เอาลูกโดดลงไปอีก
เข็มทองเขา
ติ เดี๋ยวข้อยก็ว่ามันเฮ็ดปวกไก่น้อยเนาะ
เห็ดปวกน้อย เห็ดปวกน้อยเพิ่นว่า
ป่นแล้วๆใส่กับแจ่วแมงดาผู้น้อยโอ้ยว่ามันคักมันแน่พี่น้องเอ้ย
คักเป็นหยังดอก
บอกแม่ตู่บอกแม่น้องไอ้เอามาสุบจักมืออยู่
ไป
โอ้ย อันต้มปลาสิบ่แห้งบ่น้อข้าแต่หนาวบ่เดี๋ยวมาป่นจักเที่ย <laughs> สิได้เติมน้ำปลาแดกไหมได้ทางพุ่นน่ะ
พอได้เติมใหม่เข้มข้นเลยน้ำบก
เตี้ย โอ้บอกตัวมึงจง
หนาวหนาวกันเลย
หนาว ได้ฟิงไว้พร้อมบ่ติ
เบา
ทุกคนละ ปลาใหญ่อีหลีพี่น้อง
โอ้ยหอมน้ำปลาแดกว่าอันปลาป่น ต้มปลาป่นแม่น้องไผห่วยๆพี่น้องเอ้ย
เป็นหยัง
ไปป่นปลา
ไปป่นปลาบัดนี้
ไก่
เฮ้ยตู่จังได๋มันเย็นคักเย็นเราก็ย่องนั่น
<laughs> เย็นจ่อยๆอยู่ติจับดีๆ
อึบ
ปึ๊บโอ
มือ้งามคัก
ยใส่เดี๋ยวมีตัว
นั่นน่ะ
ของหวานตัวนี้เอ้า
ไปบ่มไว้บ่โดนกระสุก
แม่นสุกไข่เคีย
หอยพุ่นดอก
หมายถึงหน้าพุ่นละ
เอาอันบ่เอาออกเป็นหวีบ่แม่ เอาออกอยู่
บ่ออกก็ได้ค่อยว่าไม่ตู้
มันหอยยากไหม
แก่หนาวแก่หนาว เด้อพี่น้องผิงไฟเด้อทางไหนหนาว มาผิงไฟผิงไฟน้ำพอ
โอ้ ใส่นี่พอมัก ไว้ถ้าเล่า
แม่นใส่กับหัวพ่อจะพอได้เลี่ยม
สิดน้ำปลาใส่
ผักเดียวติ
ตำพริกตำหอมกระเทียมกันจ้ะมะเขือ ตำนำกันเนี่ย โอ้ลมลมลม
ลมเย็นจ่อยๆพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาก็ได้
ตำบ่ต้องแหลกคักดอกเนาะ
แม่น
ได้คุยตอนพร้อม กับปลาลงจ้ะจ้ะ
เฮ็ดจุ่มไว้อันนี้หน่อยจักอันเนาะ
ปลาคอใหญ่
เฮ็ดจุ่มมาหน่อยกันแล้วก็ได้
พอได้บังลมเลยว่าติ
ใส่น้ำปลาแดกจ้ะบัดนี้ น้ำปลาแดกเข้มข้น อีกจักทัพพีกัน
ใกล้ตอดยังนอกนี่เนาะ
<laughs> ใส่ปลา
โอ้โหโอ้ยเลยบ่ได้กินซ้ำ
ใส่ปลาคอว่างั้น <laughs> อีกจักหน่อยกันอีกจักบวงกันพี่น้อง ชูรสจ้ะ แม่เจี๊ยบเลาจัดให้แต่ขวดใหญ่ๆซองใหญ่ๆเลยเดะ
<laughs>
ใส่เป็นปีพู้นล่ะผู้ใดใส่น้อย
ขวดหน่อยไปเที่ยวเนาะ
น้ำปลาก็จนว่าหิวเนื่องติ
แม่น
เนาะ
น้ำมันเพิ่มเรียกว่า
น้ำมันพืชก็เรียนบางอย่าง
ขวด ขวดใหญ่เลยพี่น้อง หอมเราลงบัดนี้
ใจอีหลี
ลงไปหมดเลย โอ้ยหอมห่วยๆแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเราสิบีบบักกอกใส่ทีหลังจ้ะ ซิมก่อน สุดยอด พอดีเลย ป่นปลาข่อใส่บักเขือพี่น้อง
หอมห่วยๆ หอมน้ำปลาแดก ไปบัดนี้ไปเบิ่ง แกงหน่อไม้แกงเปรอะหน่อไม้
เรียบร้อยจ้ะ
ของแม่น้องไอ้บัดนี้ โอ้ยผดบัวบัวบัวแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ได้ปรุงไปแล้วนี่
พอแล้ว
เจ้เอากันปรุง
ปลาแดกพอหน่อยซอยเดิมคือเก่าล่ะจ้ะ น้ำข้นๆ จัก2 ทัพพีก็พอละ นัวลงไป
ผงนัวกับสองทัพพีคือกันเปียง
<laughs>
เตี้ย
บ่สองดอก
<laughs>
ปลาจักหน่อย เกลือบ่ใส่ดอกฟังก่อน
มันจางก็ยังตื้มไม่วะติ
แม่น
บ้าหอมน้ำปลาแดกห่วยๆพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังดอก
แล้ว มื้อนี้เป็นอาหาร แก้หนาวครับ บรรยากาศบ้านเฮา
สดร้อนๆนี่หนาวๆ
สดอุ่นๆร้อนๆลงไปนี่โอ้ยสิบ่ลงคอวะอันบ่
อวดตัวอยู่พี่น้อง ซิมมันกันน่ะบัดนี้ หวาน ดีเป๊ะเลยพี่น้อง มาใส่ผัก ดอกอือลงไปจ้ะ มีตู้เฮา นี่มีหลายใส่หลาย ผักขาจ้ะ เอาลงไปอีก ตัวพร้อม
โอ้หอมห่วยๆหอมห่วยๆหอมผักขา
หอมบ่ ผักขาลงไปเนี่ยโอ้ย
หอมผักอีตู
ผักเป็นหยัง ไป ผักขาบ่พี่น้อง แซ่บคัก
โอ้ยวันสิคักที่ไหน
ได้เวลาแล้วดิบัดนี้
ไป โอเค
มา อันนี้ บวกลงไป คนๆหอมคัก เนาะแกงหน่อไม้ก็เป็นตาแซ่บคัก หอมห่วยๆอยู่
นี่โอ้ยทำไมคิ้วปลาขาเดี๋ยวน้องพี่นึงโอ้ยก็ถือกินปลาขาข่อยหิวเขายาวยาวไปรุ่นเลยเป็นว่า
แกงหน่อไม้ขาดบ่ได้เป็นผักขาแล้วพี่น้อง
แม่นมันเป็นของคู่กันไหม แต่ละคนก็สิมักบ่คือกันเนาะพี่น้องกันเฮาก็ได้ มักไผมักมันคือว่าล่ะแนวมื้อนี้ อ่ะถ้วยที่สองครับนี่
ขาต้องมีสวยๆ
ว่าสิอดบ่ได้ก็อดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้
แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าล่ะ บ่เป็นหยังดอก
เอาเป็นยาเป็นยาเพิ่นว่ากินเป็นยา
แม่น
<laughs> เห็นบ่พี่น้อง
กินหน่อยกินหน่อยบ่อิ่มได้กินหลายยิ่งอิ่มเบิ่นว่า
<laughs> เออ
ธรรมดาล่ะ
เป็นยา
เอาได้สองถ้วยดอก สองถ้วยใหญ่ๆพูนๆปานใด เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวใส่ง่ายเฮามีป่นปลา แล้วก็แกงเปรอะหน่อไม้พร้อมลวกผัก ผักถาดใหญ่หนึ่ง มาเด้อ FC สุหมองสุบ่แล้วครับมากินของง่ายนำพยรุ่นมาสดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆแซ่บๆนำกันตอนเช้าๆอากาศเย็นๆครับ เมตูเรียกมึงดู
นี่ล่ะ
ฮ้อนอยู่เด้อเฒ่าคอยเป่าเอา
ข้าวบ่ดีให้อีพ่อ
ฮ้อนแล้วมันจั่งแซ่บ
แม่นอุ่นๆนี่ล่ะ
น่ากินบ่ล่ะ
บ่กินก็ต้องกิน
<laughs> เอามันบ่ได้เกี่ยวกับนั่นเด้อันโรคอัน
เสือ
<laughs> มันว่ากระเพาะเด้
เอ้า
ป๊าดกะหล่ำคือเป็นตาแซ่บ
แซ่บ
มาเด้อจ้ะกินข้าวง่ายเด้อมื้อนี้ กินข้าวง่าย กับป่นโอ้เทิงเสียงวาว
เที่ยงธนูพี่น้อง
เทิงเสียงสนูเทิงเสียงวาว
อีสานมันเฮา
มื้อนี้หนาวค่ะกินข้าวตากแดดจักหน่อย
วันสิบ่เห็นแดดแม่พี่น้องสมมันบรรยากาศครึ้มหลายก็ได้
กินข้าวตากแดดจังอุ่น ใส่กะหล่ำปี แกงหน่อไม้ก็แซ่บคักจ้ะ
หอมปลาคังห่วยๆ
จังน้องใหม่ลุงนั่น ชัยภูมิมาเด้อลุงนั่น เอาบ้านไปเนาะ
บ่ยอมตอน <laughs> ใส่ข้าวเบียร์แล้วมันมึนเนาะ
กะหล่ำทางบ้านกุดปลาดุกก็แซ่บแซ่บจ้ะหวาน ลวกกินกับป่น แม่หยังก็ แม่หยังก็
<laughs> หยังก็ว่า
แล้ว
แม่ตุ้ย นะ แล้วก็แม่น
นั่นล่ะ เอิ้นย้านเอิ้นผิด
คำพ่อบอกกะเอื้อนเจ้
บ่แม่นพระเอิ้น
เดี๋ยวบ่พริกเด้อ
เฮ็ดได้ติ
เดี๋ยวเอาลูกโดดเด้อ
โอ้ลูกโดดเฮ็ดดีๆเลย
แล้วก็ลูกตัว
เอาโลด
ให้ก็ลูกโดด
สองหน่วยมันลูกโดดอยู่อันนอกใหม่มันได้การอีหลี
โอ้ คักดีๆลูกโดดหน่วยหนึ่งให้
อืม หยัง
มันเนี่ยว่าไม่ได้กินแต่กาแฟ
มีแต่แกงหน่อไม้นี่ล่ะ
มันแกงน้ำใหม่กินบ่
กาแฟอยู่ นั่นล่ะ
มันต้องกินปิ้งไก่
ฮ้อนหุ่มๆ
อันตากแดดกินข้าว
ตอนนี้มันอยากหนาวเลยเนาะ
อุ่นขึ้นแล้วเด้มื้อนี้ ผู้นั่งหันหลังใส่แดดพอดี
<laughs>
ว่านนี่คนหลายหลายเบิ่งกองเหงา ตากแดดฮ้อนฮ้อน
มื้อนี้มื้อสุดท้าย
คนหลายคัก
มันก็ม่วนเนาะ
ฮ้อนปานใดก็บ่เข้าห่ม
เบิ่งดีเด้
มันดี มันดีดี
บ่ว่าแล้วคนอื่นเป็นแขนห้ามล้านบ่เนาะ
มึงเล็กหน่อยฟ้อนมันก็ม่วนไปนำ
จังหน่อยคนงาม
อยากฟ้อนนำเขาบ่ตัวจั่งซี้ดนตรีขึ้น
มันมีผู้เฒ่าเด้มันจะ หน่อย
เรื่องน้อยๆ ฟ้อนงาม
ตำบลบ้านไว้เฮ็ดดีครับ
ดีสุบ้าน
มื้อนี้ล่ะ
เสียโกบ่บ้านเฮาได้ฟ้อนบ่กัน
คิง
ฟ้อนคือกัน
ฟ้อน
เนี่ย
เราก็ได้ฟ้อนคือกัน
ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยมื้อนี้ป่นปลาแกงเปรอะหน่อไม้โอ้ว่ามีแต่แนวครับพี่น้องเอ้ย จังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับเช้านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า